เจ้าสวัสดีครับ ครับวันเหลือครับ ครับสวัสดีครับ เหลือครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออหิวเลยใช่ไหม หิวเลยใช่ไหม เดี๋ยวเอาแคนตาลูปมาให้นะครับวันนี้ อ่าโอเคเอากล้วยให้ก่อนนะ นี่ครับ อ่ากล้วยป้อนเดี๋ยว เริ่มไปเอาน้ำล้าง แคนตาลูปกับพาให้น้ำมันเลย อืม ช่วยๆหน่อยเหลือ
ก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
เอาเอาเครื่องนั้นไปให้แม่กันเลยครับ
ไม่เอาลูกไม่สวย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 
อืม นี่สุดหล่อครับ หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหอ้าปากรอเลย เคยได้กิน ดูงานะครับ จะยาวกว่าน้องดาวนะครับงาเขา อืม นี่ครับงาสุดหล่อเฮ้ย อะไรไม่เหลือ เดี๋ยวจะเอาแคนตาลูปล้างให้หนูด้วย กล้วยก็ได้เอามาให้น้องบุญเหลือด้วยกล้วยของพี่อินนะครับ ทางเขียวก็เลยแบ่งปันมาให้ อือหือ ดีน้องควานไม่อยู่ครับ ก็เลยให้ยายครับมาป้อนนะครับ <laughs> ให้แม่บุญเหลือกินด้วย ไปคุยอยู่ไส
อยู่เนี่ยค่ะ
เออล้างมีสัก เจ็ดเป็ดลูกหาหกลูกเนาะ
เอฟซีมาเยี่ยมถึงค่ะ
เราไม่ได้ก็บอกว่าดีนะเดี๋ยวเรายี่หน่อย
อ๋อ
มาให้
เป็นยัง
สวัสดีอยู่
กินเลยครับเหลือเอ้ย เอาให้หนูกินแหละสุดรอ
เดี๋ยวเอาเอาเอาปูมากัน
ครับจากหนาวให้ผม มาหนัก
หวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยหวัดดีดีเอฟซีใจดี
กินเป็นไหมเดี๋ยวจะให้กินแคนตาลูป เดี๋ยวจะให้กินแคนตาลูปกินเป็นไหมคุณเหลือ
ชอบทุกอย่าง
ฮะ
ชอบทุกอย่าง
นี่เคยเจอนานแล้วครับควานเขียวก็ไม่เคยมาให้กำลังใจ นานแล้วครับดูครับ หล่อขึ้นมากเลย โอ้โห หล่อขึ้นมากครับคุณเหลือ อืม ดูเนื้อหนังเขานะครับ เนี่ย
ก็ไม่ต้องยืดแรงขนาดนั้นลูกเอาถอยไป จะได้ไม่อันนั้น
แล้วก็ โตขึ้นมากเลยครับ นะ ดูโอ้โห ทุกส่วนของร่างกายเป็นอะไรที่แบบหนาครับคุณเหลือ
perfect ค่ะ
สุดหล่อสุดหล่อ อร่อยไหมคุณเหลืออร่อยไหมครับ คุณเหลือ อร่อยไหมครับโอ้
โอ้ยครับไม่ได้ถ้าได้ยินครับไม่ได้
อร่อยครับ ครับอร่อยครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อืมเดี๋ยวจะล้าง แคนตาลูปให้หนูด้วย
เดี๋ยวเราจะไปกินแคนตาลูปนะคะ
อืมสุดหล่อครับสุดหล่อ กินเป็นไหมแคนตาลูปอ่ะบุญเหลือ เหลือครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อื
อร่อยคร
มขัอบคุณ <laughs> ขอบคุณพี่เขียวตลอด
บโอ้โหน่ารักด้วยครับ ตลอด ตั้งแต่เดือนสิงหาครับแยกออก
ก็มีแต่พี่เขียวนี่แหละที่ได้กินด้วย
สิงหา ต้นเดือนสิงหาถ้าจำไม่ผิด หรือต้นเดือนกันยา กลางเดือน วันที่สี่น้องแมนบอก สิบสี่เนาะ
แม่
สิบสี่สิงหาเหรอ
อืม
แยกออกจากสิบสี่สิงหา
แซ่บโบ
เออดูงานครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนครับก่อน
แซ่บหลายแซ่บหลายขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณคร
ครั
บั
บเอออร่อยเลย
เย้
แม่สวัสดีเหมือนกัน
โอ้แม่ก็ อยากให้กินแคนตาลูปอยากให้กินแคนตาลูปด้วยครับผมขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเออ
ลูกเรือ
ดูงาน
สวยไหมดูสิ
ไม่เหือ
ได้บุญหลายเป็นยังไงงามัน
งาก็
ไม่กินฟัน
โอ้ออกยาวกันเหลือเหลือเหลือกล้องมาเหลือ
กล้องลูกกล้อง
โอ้อยากตอบเม้นนะ
ขอบคุณขอบคุณครับก่อนสวัสดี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 คร
ครับก่อนครับก่อนครับก่อนเหลือครับก่อน ครับก่อนัครับก่อนขอบคุณคร
บ ครั
บัเออ
บอู้ไม่มีเวลกินเลยเอา
ครับสวยๆก่อน ครับสวยๆก่อนขอบคุณครับสวยๆขอบคุณครับ
สวยสวยสวย
อ้าปากรอเลย โอ้โหได้กลิ่นแคนตาลูปไม่เหลือ
อ่าแค่ตะลุกมาค่ะ
ฮะ
จะทำยังไงพาวอ่ะ
ครับ
พาวไม่ออก
บาทตัวเนาะ
ผ่าเอาในออกมาที่ผมช่วยผ่า
ไม่เคยให้มันกินนั่นเนี่ยมันไม่เคยทันสมัย
ดูทันสมัย แสดงว่าไม่ค่อยกินแคนตาลูปอ่าเดี๋ยวลองดูแคนตาลูปกินเป็นไหมเหลือ
แม่แม่มันให้กินทั้งลูกเลยป่ะ
ได้แม่กินได้ทั้งลูกลองให้ไปป้อนแม่ก่อนนะ อ๋อป้อนแม่ก่อนครับ
นี่มันไม่เคยฝนเทียหรอก
อุ้ยมีดไข่หัว มีดกวนมาดิพี่น้อง
นี่ควรไม่เคยฝนเทีย
แน่ใจตัวนี้ โอ้โห
โอ้แน่นอนเลยแม่ดังปูปับปูปับเลย
แม่กินเหรอ
เออ
เอา อืม
แม่ของมันวันนี้
เหลืออร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับสุรอ
ให้คุณแม่
เอาอันนี้ครับวางนี่ครับ
อันนี้ช่วยใจดีมาเยอะหนู
อืม
มาทั้งแม่ทั้งลูกเลย ชิมได้
อ่ะลองก่อนเนาะ กินบอ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
ครับก่อน
สวัสดี
สวยๆก่อนสวัสดี
ครับก่อน
สวัสดีกันสวัสดีครับไปก่อนอ่าปาก
ครับก่อนสวัสดีครับโอ้โห
เป็นไหนแสบบ่
<laughs>
แสบบ่ หืม
แล้วว่าล่ะ
ข้าวหน่อยสวัสดีครับก่อนลูกข้าวหน่อยข้าวหน่อยสวัสดีครับก่อน
โอ้ยตายเลยงานนี่ไปไปหาสื่อแอตลูดเลยไม่ให้กินลงมาอีกก็มันติดใจต้องกินกล้วยเดี๋ยว
อาหารฝรั่งแล้วนี่
ขนาดยายยังไม่ได้กินเลยนะลูก
นั่งน้อยนั่งน้อยนั่งน้อยกินหลายแล้วโมเม่เนี่ย
เอาไปแมวมันตึ้งมวยเลย
เอออ่ะเอาให้แม่ด้วยครับ
เออ
อ่ะมันเหลือ
อ่ายก
แม่ โอ้แม่ลองกินน้ำแม่มันเลย
วันนี้หนูโชคดีมากค่ะ
โอ้
เอฟซีมาเลี้ยงลูก
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับ
อ้าว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่
อืม เอ็นดูน้องน้องช้าง
เอ็นดูน้องช้างช่วงนี้
อยากให้น้องช้างได้กินได้ทานของอร่อยครับ
โควิดไม่ตกงานไม่ได้ไปไหนหรอก รอ หาอาหารให้กินวันนี้ต้องไปหาอ้อย ไปไกลเป็นสามสิบสี่สิบกิโลแล้ว
ไม่ ทุกวันเขียว
ครับ
เขาจะเขย่าต้นมะม่วงนี้กินนะ
ต้องใส่เขาแพ้ท้อง
โอ้ ธรรมดาแล้วครับ
ตื่นขึ้นมาแต่เสียงอะไรมันเขย่าต้นมะม่วงกิน
เอากินน้อย
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีก่อนเชฟ ยังไม่สวยเลยสวัสดีเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจบุญมาเออ
อืม
ยก ยกสูง
อืม อ่ะเอาให้แม่อีกโอ้แม่ก็ลองกินด้วยหนูโอ้ก็โอบอยู่ เอาให้ไปครับ นี่ครับเรือสุดหล่อแม่ก็เอาไปให้พ่อทางโน้นกินกลบกลบ อร่อยไหมเหลือ สุดหล่อ ฮะอร่อยไหมครับ
ถ้าอะไรก็
ครับก่อนครับโอ้นานๆได้กินที ไม่ค่อยได้กินนะครับนี่ครับแต่ดูแล้วน้องกินเก่งกินได้ครับดูครับ
กล้วยส่วนมาก
ส่วนมากจะกินกล้วย
อาหารฝรั่งแบบนี้ไม่มีแล้ว
<laughs>
ครั้งแรกเขา
อืม อะไรไหมครับ วายแสบแสบสุดหล่อครับดูครับหล่อนะครับบนเรือ นานๆก็ ถ้าจะไม่ผิดความเกี่ยวน่าจะประมาณ วันเอ้ยเดือนหนึ่งได้ครับไม่เคยเล่นได้ เข้ามาครับ
นู่นแม่ก็ติดใจแล้ว
เออแม่ติดใจ
หวัดดีกินลูกเดียวเอาไปอีก
คุณแม่
<laughs> แสบบ่เหลือ เออ นั่นดิ เออเออ
เดี๋ยวเอาไปใส่
เออ
ยกยกสูง
ไปหวานเบิ่งสิเกิดบ่
แลบลิ้นออก เออแลบลิ้นออกกันละ
เออ อืม กินดี
ยังมีอย่างอยู่ข้างหลังมุนเหลือมาหลังเอียงหลังมาหันหน้ามาเร็วหันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว
เอออร่อยไหม ครับอร่อยไหมครับ หล่อครับหล่อ ครับก่อนครับก่อนอร่อยไหมครับ
เข้าก่อนเข้าก่อน
ครับก่อนอร่อยครับขอบคุณมากๆนะครับ
อ๋อ อ่อนช้อยครับอ่อนช้อย
อ่า <laughs> อืมแสบแสบงาเริ่มออกยาวมากครับงาครับ
โอ้แม่ก็
อ่า เออแม่ก็อร่อยเหมือนกันเลย <laughs>
ไงแล้วยังให้ป้อนอยู่ไงแล้วนั่นไงแล้วยังให้ป้อนอยู่
เออ เออ
มันน่าสิถือกินเองได้แล้ว
<laughs> อ่า
เอาให้ดูเรือบ้าง ร้องให้ดูเรือด้วย
แซ่บปะ กินไปด้วยอันนั้นไปด้วยนะครับเขากินไปด้วยเขามีความสุขไปด้วยในการกินก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับขนอง เสียงอ้อนครับ อืม
ไม่เคยครับไม่เคยแบบนี้สักทีเลย
อืม อืม นานๆมาทีนะเหลือนะ
ยิ้มหรือยัง
ถ้ามีของกินก็มาไม่ถึงหนูเหลือ
ยิ้มหรือยัง
เพราะว่าไม่มีเวลาครับควานเขียวไม่มีเวลา
สวัสดีก่อนถ้ายิ้ม
อิ่มแล้วขอบคุณก่อน
ขอบคุณก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน ครับก่อนครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่า เออ อ่าเริ่มอยู่แล้ว
เอาไป
เริ่มอยู่ไหม อืม
อ่ะ
อืม
เอ้ย
<laughs>
เออ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเหลืออีกถุงหนึ่งค่อยกินตอนเย็นเอาล้างไหม
ยิ้มแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วเหรอ เริ่มอิ่มแล้วเออเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ไม่ไม่
เริ่มอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเก็บกินหมดเนี่ย
เริ่มอยู่แล้วครับเดี๋ยวตอนเย็นหนูค่อยกินอีกนะครับ ฮัลเหลือ
ปวดอีกน้อย
<laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
ถุงหนึ่งแล้วครับถุงหนึ่งเริ่มจะอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วไหมครับ อะไรอะไรหอมแก้มเหรอ ฮะอะไรอะไรอะไรเหรอ ดูผิวพรรณครับ
ขาหลังลูกขาหลัง
โอ้ดูผิวพรรณเหลือครับดูครับ
ถ้าขาหลังมันสบาย
ฮะ
อ้าวสวัสดีครับกินกล้วยที่นี่
อ่า อืม อ่า
อิ่ม เมื่อกี้ก็ไปละเครือนึง
เมื่อกี้ <laughs> อ่า สุดหล่อครับสุดหล่อ งาแบบเริ่มแบบโอ้โห เดี๋ยวถึงสิงหาก็ครบสามปีครับ ครบสิงหานะครับบุญเรือจะครบสามปีนะครับเดือนสิงหา
ขาหลังขาหลังมาเบิ้ง ขาหลังมาเบิ้งยกขาหลังมา
อืม อืม
ขาหลังยกมาเบิ้ง
อืม
ยก
อืม
ยังไม่ลืม
อืม ฮะ
หมดแล้วค่ะ
แล้วหมดแล้วแสบบอแสบบอเหลือครับก่อนครับก่อนแสบบอ
ครับก่อนครับก่อนลูก
ยังยัง
หนูไม่ครับพี่เขียวเลย
<laughs>
สวัสดีครับก่อนเร็วผมไปได้กินอีกได้สวัสดีครับน่ะ
สวัสดีครับพี่เขียวก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆก่อนสวัสดีครับสวยๆก่อน
ดูพี่เขียวพี่เขียวสวัสดีครับพี่เขียว
ครับครับครับยังไงครับครับ
เดี๋ยว
คร
เอั
บ
อตาเหลียดคือบอกกันบุญหลายแท้
<laughs>
บุญหลายตาเหลียดได้ที่นี่
เออ โอ้โห
ไปหอดปาดบักนัดใช่เลย
อะไรอะไร อืม โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับก็ ขอบคุณมากๆครับสำหรับแคนตรูครับที่คิดถึงน้องบุญเหลือกับแม่วงเดือนครับควานเขียวก็ได้เอา มาให้เชือกและถุงครับเป็นสองถุงก็ไว้ให้น้องกินตอนเย็นอีกนะครับ อีกถุงหนึ่ง เอาเหลือแล้วโอเคไหมครับ อ่า
ป้อนค่ะป้อน
เริ่มอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว เริ่มอิ่มแล้ว แล้ว ขอบคุณครับเนาะ
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วแหม สุดหล่อสุดหล่อครับสุดหล่อเดี๋ยวครับ อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวขอบคุณพี่เขียว
อะไร อะไรเหลืออะไรครับครับก่อนครับก่อน
อันคือ
ครับพี่เขียวก่อนครับพี่เขียวก่อน
ครับก่อน ครับก่อน
อันอันนี้คือขอกินเนี่ยอัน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 เห็ดง่วงเต้งคือคล้ายๆเห็ดนี่เนี่ยเต้มันขอ
เออ เออ
เออ
คล้ายๆขอ เบิ่งแหละสังเกต
อร่อยครับอร่อยเริ่มอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้วให้แม่เขาให้แม่
เล่นแล้ว เล่นแล้วไม่กิน
เออเอาไปให้แม่
ไม่กินแล้ว
เริ่มอยู่แล้ว เริ่มอิ่มแล้วเริ่มเล่นตัวแล้วเริ่มเล่นตัวแล้วเริ่มเล่นตัวแล้วเออ เออ โอเคนะครับควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆทุกๆท่านครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
ถ้าไม่เอาไม่ต้อง
สวัสดีครับ
ต้องกินนะคะเสียดายถ้าไม่กิน
อืม
ต้องกิน